Audio Jungle.
ที่วัดทรัพย์สมอทอดเหนือตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนำผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งวันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของพระพุทธศาสนาคือเป็นวันที่พระศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชาเป็นอย่างมากและในวันที่ 13 ธันวาคม 2542 องค์การสหประชาชาติได้ยอมรับญัตติในที่ประชุมกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกโดยเรียกว่าวิสาขาเดย์และได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดวันหนึ่งของสหประชาชาติอีกด้วยทั้งนี้ก็เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระบรมศาสดาผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่และถือเป็นวาระอันเป็นมหาอุดมมงคลที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะได้ร่วมเฉลิมฉลองการประกอบบุญกุศลและปฏิบัติธรรมในเทศกาลวิสาขบูชาและเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ได้นำพุทธธรรมไปใช้สร้างประโยชน์และความสุขแก่ตนเองรวมทั้งเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาตลอดจนเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของไทยให้สืบทอดต่อไปส่วนบรรยากาศการเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดทรัพย์สมอทอดเหนืออำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไปอย่างคึกคักโดยมีนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนางอัชราอินทรานุกูลพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนำพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนรอบอุโบสถเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งทุกคนที่มาต่างมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยใจเป็นกุศลเพื่อน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันวิสาขบูชาซึ่งพุทธศาสนิกชนที่มานั้นส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวทั้งนี้สังเกตได้ว่ามีพุทธศาสนิกรุ่นเยาว์มาร่วมทำบุญกับครอบครัวเป็นจำนวนมากโดยผู้ปกครองกล่าวว่าการปลูกฝังให้เด็กรู้จักเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เด็กนั้นจะช่วยทำให้เด็กมีจิตใจที่ดีมีอารมณ์ที่ดีรู้จักการแบ่งปันจากการให้ทานซึ่งหากมีกิจกรรมงานบุญหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็จะพามาทุกครั้งเช่นกัน
โอปนัญโยปัจจัตตังเวทิตาโวิโยหิติสวาคาโตภะคะวะตา ตังโตหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิ นายโย สาหุนายโย ชาตินายโย